สวัสดีครับ มาพบกับการินบ้านสวย บ้านหลังนี้ขนาด สองร้อยสิบห้า ตารางเมตร จะใหญ่และสวยแค่ไหน เป็นยังไง ไปชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเดี่ยวอีกแล้วนะครับกับการินบ้านสวยเนาะเว่นเนาะ
ครับผม
มาอยู่กับโอเว่นเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรเขาอยู่อุดรเมื่อนี่
ใช่ครับ
มาชมบ้านสวยเบิ้งกว้างๆเงาๆใหญ่ๆอย่างสี่เลย
ใช่ครับ
หลังนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดนะ
อ่าน
มาใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ สีสางยุใสจังหวัดใดแบบบ้านเป็นยังไงเนาะติดต่อเข้ามาหรือทักเข้าไปในข้อความเพจหรือเข้าไปชมผลงานเนาะ
ครับ
ในช่องทางของ YouTube TikTok หรือว่าสิเป็น
Facebook
เพจ Facebook เนาะ
ถูกต้องครับ
อ่ะมาอันนี้เป็นบ้านพี่เตี้ย
ใช่ครับ
นี่กับพ่อใหญ่มาจากฮาวาย
ฮาวายอเมริกันฮาวาย
อ่า ส่งเงินมาจ่ายเงินแค่ครั้งสองครั้งเองนะ
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้นะครับราคาก่อสร้างอยู่ที่สามล้านสองหมื่นบาท
ถูกต้องครับ
นี่สามล้านสองหมื่นบาท
นี่
พื้นที่เท่าไหร่เว้น
พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ตารางเมตร
สองร้อยสิบห้าตารางเมตร
ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ
อ่า
อ่า หน้ากว้าง หน้ากว้าง สิบเก้า นะครับ
อืม
กว้างมาก ลึก สิบสามจุดห้า
ลึก สิบสามจุดห้า เมตร
ใช่แล้วครับ
รั้วเราก็ทำนะ
ใช่ ทำหมดเลย
อ่า รั้วรอบบ้านไอ้ตัวนั้นเราก็ทำแต่ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันหลังจากบ้านเสร็จเราเราทำเพิ่มเติมเนาะแล้วก็จะมีรั้วหน้าบ้านด้วยแล้วก็รั้วสำเร็จแบบนี้
ทำ ใช่ครับ ถูก ถูกต้องครับ เราก็รับทำ
กำแพงกันดินเราก็รับทำ
ถูกต้องครับ
เนาะบอสิเป็นงั้นเขารับเบิร์ดอะตอนนี้บิวองบิวอิน
ทำหมดเลย
จัดนาจัดสวนเขาเห็นเบิร์ดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาด้านหน้าบ้านจะเป็นสไตล์นี้เลยนี่หลังคาเป็นหลังคาเอส
ครับ เอส ซีจี
ซี จี เท้าปีกนางนวลเหมือนเดิมเป็นตัวเริ่มต้นของเรา
ครับผม ใช่ครับ
เนาะผนังก่ออิฐแดง
ใช่ครับ
อิฐมอนรอบบ้านด้านข้างด้านหน้า
นะ
อ่าด้านหน้าระเบียงยาวเลยนะ
ยาว
เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม
อ่า
นี่เป็นระเบียงนะเป็นเหล็กดำนะนี่เป็นเหล็กดัดเนาะสีดำด้านข้างเป็นโรงจอดรถเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ด้านข้างเราจะเป็นโรงจอดรถจอดรถได้สองคัน
ครับผม
เนาะจอดรถได้สองคันด้านหลังจะเป็นครัวไทย
ใช่
เนาะมีครัวไทยต่อเพิ่มเติมด้านหลังอีก
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ก็อยู่ในงบสามล้านนะ
ถูกต้องครับ
สามล้านสองสองหมื่นเนาะ
สองหมื่นบาท สามล้านสองหมื่นบาท
อ่า สามล้านถ้วนนั่นแหละสองสองไอ้ตกใจสองอย่างอ่า
อ่า
เราตกแต่งมี อ่ามีหินกาบ
ครับ
โอ้ยมีกระเบื้องอ่า
กระเบื้องลายหินกาบอ่า
ตกแต่งกระเบื้องลายหินกาบ
มีบัวตัดสวยงาม
มีบัวตัดเออเขาตกแต่งรอบบ้านเหมือนเดิม หลังนี้ที่เห็นกันว่าทำไมเอ๊ะทำไมบ้านการินไม่สูงหลังนี้
อ่า อ่า
เจ้าของบ้านเนาะพี่เตี้ยแกขอว่าอย่าสูง
ครับ ครับผม
ไม่เอาสูงไม่ชอบเออไม่ชอบสูงเราก็เลยจัดให้ตามที่พี่เตี้ยขอก็ประมาณห้าสิบเซน
ใช่ ใช่ครับ ห้าสิบเซน
ยกพื้นสูงห้าสิบเซน
ใช่
อ่า
ครับ
อันนี้เป็น อ่าเตี้ยพิเศษต่ำอ่าไม่สูงเท่าไหร่
ใช่ครับไซส์พิเศษไซส์พิเศษอ่า
จะได้ใช้พื้นที่ได้ง่ายสะดวกเนาะ
ครับผม
หน้าบ้านนะครับเราจะมีเสาโชว์เด่นๆเลยคือมีเสาโชว์นี่สี่ต้นนี้
สี่ต้น
เนาะแล้วก็จะเป็นราวกันตก
ครับ
เป็นเหล็กดัดสีดำ
เหล็กดัด
อันนี้เลือกได้
เลือกได้
มันก็สวยไปอีกแบบนึง
ครับ
เนาะเข้ากับบ้านแกแกจะชอบไม้ชอบเหล็ก
ชอบไม้ใช่
อ่าลูกค้าชอบไม้ชอบเหล็กอันนี้เราก็จัดให้ตามคำขอแล้วก็แมทกับกระเบื้องตกแต่งบัวเสาโชว์สีดำเนาะแล้วก็มีโคมไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
modern ให้ นี่สี warm ไว้อย่างนี้เลย หน้าบ้าน
ครับผม
บันไดสามขั้น
สามขั้น
อ่าบันไดสามขั้นแล้วก็มีที่วางกระถางต้นไม้
ครับผม
เนาะ
มีให้
มีให้
อืม
อันนี้เราจัดให้เพราะบ้านไม่สูงเนาะ
ใช่ครับ
เรา แถมประดับให้ด้านข้างเนาะ
ครับผม
ส่วนข้างใน
อ่า
อ่าเดินเข้ามาข้างใน จะสังเกตได้ว่า ด้วยทรงหลังคาที่เป็นแบบนี้
ครับ
หน้าบ้านเลยมี หลังคา
แล้ว
ที่เป็นหลังคาเทเนาะเป็นหลังคาที่เป็นเป็นเทคอนกรีต
ครับ เป็นพิเศษ
อ่าเป็นเทคอนกรีตไม่ใช่เป็นหลังคาไม่ใช่ชีตนะ
อ่า ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
เทคอนกรีตครับ
เนาะเก็บน้ำแล้วก็ทิ้งน้ำแบบซ่อนซ่อนรางซ่อนท่อซ่อนท่อระบายน้ำทำให้บ้านออกมาสวยแล้วก็มองไม่เห็น
ใช่ครับ ครับ
เนาะมองไม่เห็นจุดจุดรางจุดรางน้ำเนาะ
ใช่ครับ
เอาเราเดินเข้ามาเจอกับนี่เลย
ระเบียง
ระเบียงก่อนเลย
มโหฬาร
ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เว้น
กว้างสามเมตรยาวสิบห้าจุดห้าเมตร
อืม
กว้างมากยาวมาก
กว้างสามเมตร
ใช่ครับ
อันนี้คือสามเมตร
สามเมตร ใช่
แล้วทีนี้ ยาวไปทั้งบ้านเลย
สิบห้าจุดห้าเมตร
สิบห้าเมตร
ใช่ครับ
เออสิบห้าเมตร
ใช่
ข้างบนเป็น
มีพัดลมด้วย
เป็น อ่า
อ่า
เป็นเพดานสูง
สูงครับยกสูง
อ่ามีพัดลมด้วย
ใช่ครับ
มีพัดลมด้วยแล้วก็มีโคมไฟดาวไลท์
เนี่ย ดาวไลท์ให้สี่มุม
อ่าตกแต่งเนาะอันนี้เจ้าของบ้านติดเพิ่มเติมเป็นงานเพิ่มเติมเนาะ
อ่า ครับ ใช่ครับ ก็งานฝ้านี่งานฝ้าหน้าระเบียงสวยงามมาก
ฝ้าเราแถมให้
เราแถมให้ใช่ครับ
หนึ่งหลุมเอ้ยสองหลุม
สองหลุมเอ่อระเบียงบ้านกับในตัวบ้าน
ใช่
ครับผม
ระเบียงบ้านกับห้องรับแขกมีสองสองตัวเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าอันนี้ก็ตามดีไซน์ของบ้านอ่า
ตามดีไซน์ที่ดีไซน์ร่วมกันเลือกด้วยกันมา
อ่า
ครับ
ระเบียงก็เป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบนะเป็นลายไม้แกชอบลายไม้นะ
ครับลายไม้ อ่า ใช่ครับ
นี่ก็ปูแล้วเหมือนไม้จริงเลย
เหมือนไม้จริงเหมือนเลย
เออโดนน้ำโดนอะไรก็ไม่เป็นไร
ถูกต้องครับ
เนาะกันน้ำกันฝุ่นกันฝนได้ไม่เป็นไร
ใช่ ครับ
เนาะอ่ะมาประตูประตูเป็น
ครับ มิเนียม
กระจกอลูมิเนียมสีดำ
สีดำ
อบดำเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ กระจกเป็นสีดำ
สีดำ
เนาะ
ใช่
มันก็เลยออกมาเป็นมองเป็นทึบๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นการินเป็นของ
ในงบการิน
อ่าเป็นงบการินเลยไม่ได้มีเพิ่มเติมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่ว่าส่วนต่างจะเยอะนะเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในอย่างงามเลยนึกว่าโรงแรมไป
ใช่ครับ สวยเข้าอยู่จริง
ไป
อ่า
ครับ เข้ามาในห้องเดินเข้ามาเจอห้องรับแขกแขกเยอะแขกเต็มไปหมดเลย
ครับ ใช้งานจริง อ่า
นี่แขกมีแขกต่างประเทศพร้อมอ่านี่มีแขกต่างประเทศ
ครับ เซฮายหน่อยครับเซฮายหน่อย
อ่านี่เจ้าของบ้านนะนี่เจ้าของบ้านนะนี่อ่า
อ่า ครับผม
ดูบ้านนะไม่ใช่ไม่ใช่โรงแรมนะนี่
<laughs>
ดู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 
ครับ
อ่าสวยนะ
ครับ
ห้องขนาดเท่าไหร่เว้นห้องนี้
สี่จุดห้าคูณเจ็ด เมตรครับผม
สี่จุดห้าคูณเจ็ด เมตรอันนี้คือ
ครับ
built-in แล้ว
ใช่สวยงาม
built-in หมดเท่าไหร่พี่เตี้ยเนี่ยหมดเท่าไหร่ครับ สี่แสนนั่นแหละอ่ะ
ประมาณสี่แสน
สี่แสนน่ะอ่ะ
ประมาณสี่แสนบาทครับ
อ่าพื้นก็เป็นลายไม้แต่คนละตัวกับตัวระเบียงนะ
ลายไม้ ใช่ครับจะสีอ่อนมาหน่อย
อ่าแล้วก็ ผนังก็เป็นสีออกครีมเนาะ
ครับ
skim ให้เหมือนกัน
สกิมให้
อ่า skim ให้เหมือนกันแล้วก็โถง
ครับ
สูงสามเมตรนะสามเมตรสามเมตรยี่สิบ
ใช่ครับ
อันนี้ของแกนะ
ครับ
กาลินบกาให้ได้ตัวนี้
อ่า สองสองจุดเลย
สองจุดอ่าอันนี้เป็นเพิ่มเติมพี่เตี้ยเพิ่มเติมโคมชุดโคมไฟเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนฝ้าหลุมอันนี้เป็นของการินแถมให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็แอร์
กาลินมีให้ ครับ
แอร์ของพี่เตี้ย
<laughs>
โอ้ยอย่าว่าถอดแสนหมดเนี่ยนี่เครื่องซับนี่เนาะพี่เตี้ยเนาะเฉียดแสนนะครับนะ
อ่า
อ่าอันนี้พี่เตี้ยแกรับจบเองนี่แล้วก็มีไฟซ่อนจะเอาหรือไม่เอาก็ก็ได้แต่พี่เตี้ยแกก็ติดไว้เนาะแกติดหลายล่ะบ้านแกถ้าใครมาชมจริงๆนะบ้านแกเหมือนอารมณ์โรงแรมเลยเหมือนโรงแรมเลย
ครับ ก็ได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้มาจากฮาวายเลย
นะ
ครับนี่ของจากฮาวายหมดเลย
ฮาวายเลยค่ะ
อันนี้จากฮาวายมั่งก่อนอยู่ฮาวายมีอยู่แบบจะ
อ่า
เป็นเป็นซีรีส์อินโดนีเซีย
อ๋อมังกรอินโดครับมังกรอินโด
อ๋ออินโดนีเซีย อันนี้หอยหอยประเทศไหนครับ
หอยจากฮาวาย
มาจากฮาวายเลย
หอยจากฮาวายโอ้เรามาจากฮาวายเหมือนได้นี่
ครับ
เราขนมาแต่บ่น่าจะได้ บ่น่าจะได้เนาะอันนี้ก็เป็นตู้โชว์อันนี้ก็เป็น built-in เนาะที่รวมอยู่ในงบสี่แสนเนาะพี่เตียนเนาะไอ้ไม่รวมไม่รวมเฟอร์นิเจอร์โซฟา
<laughs> ครับ ไม่รวม
เนาะเดี๋ยวห้องขอไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อนเอาห้องไหนก่อนห้องนี้ก่อนก็ได้อยู่ใกล้ๆเนาะ
ครับ อันนี้ห้อง
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราชมห้องนี้ก่อน ครับนี่ป้าด
ครับ
เย็นอีหลี ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่เว้น
สี่คูณสามจุดห้าเมตรครับอ่า
สี่คูณสามจุดห้า เมตรกระเบื้องเป็นลายเดียวกันกับ
ถูกต้องครับ ห้องโถง
ห้องโถงห้อง
ใช่ครับ
ห้องรับแขกลายเหมือนกันเลย
เป็นลายไม้
บัวไม้ตัวนี้เราก็แถมให้
เรามีให้นี่พี่เตี้ยเลือกสีคล้ายๆกันเลย
กันเปื้อนตัวในห้องเราแถมให้นะ
ใช่ครับ
วิ่งให้ทั้งหลังภายในเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ ไอ้ส่วนผ้าม่านแกติดเองส่วนผ้าม่านแกติดเอง
แกติดเองครับ ใช่ครับ
ห้องก็จะสวยห้องน่าอยู่มาก
ใช่ครับ
น่าอยู่มากผมบอกเลยนะอยู่ที่บ้านพี่เตี้ยเนี่ย
ห้องนี้อยู่หน้าบ้านและติดลงรถครับ
อ่า อันนี้คือคือโต๊ะ
โต๊ะแต่ว่าชั่วคราวชั่วคราว
โต๊ะชั่วคราว
โต๊ะทำงานแกกำลัง pre-order มาส่งอยู่
โต๊ะทำงานอ่ะโต๊ะทำงานพ่อใหญ่
ใช่ครับ ครับ
อ่าแต่โต๊ะยังไม่มาโต๊ะยังไม่มาอ่าไปเดี๋ยวไปห้องต่อไป
ยังไม่มาครับ อ่าเหลือประตูประตูนะครับประตู
อ่าประตู ประตูนี่อาจมีส่วนต่างนิดหน่อยเนาะแต่เรามีงบให้สามารถเลือกได้งบประมาณ
มีมีนิดหน่อยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกบิดก็เลือกได้
เลือกได้
เนาะเขาเขามีงบประมาณให้
ครับ ใช่ครับ
เนาะไป ไปห้องต่อไป ต่อไปจะเป็นห้องนอน
ครับ
นี่
Master bedroom
ห้อง master bedroom ห้องนอนห้องที่สองอยู่ฝั่งนี้
ครับ ใช่
ไปเดี๋ยวผมพาเขาไปชมสวยงามมาเลย
อ่า ใหญ่มาก
ใหญ่มากมีมีอุ้ยโทรทัศน์
นี่
ให้มา
ใหญ่มาก
ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่เว้น
สี่จุดห้าคูณห้าเมตร
สี่จุดห้าคูณห้าเมตรของใหญ่เลย
ใช่ครับ
ยางใหญ่เลยผมบอกเลย
ใช่ไลท์เลย
อันนี้เป็นกระจกเลยนะเป็นกระจกเป็น
นี่
อันนี้สามารถเปิดได้นะนี่เปิดแล้วก็เดินออกระเบียงได้นะ
ใช่ครับใช่ ใช่
นี่ ตรงนี้นี่ไหนล่ะตรงไหนวะนี่ มันสามารถเดินออกระเบียงได้นะ
นี่ครับใช่
เป็นห้องพิเศษ นี่อันนี้ built-in
ครับ built-in มา
built-in อ่ารวมกันหมดเลย
ทั้งหลังสี่แสน
สามแสนแปด
ใช่ครับประมาณสี่แสน
นี่ ทีวีอันนี้แกซื้อต่างหากนะ
ใช่ครับใช่
ห้องสวยๆนะยูอีลี่ครับผมบอกเลยแล้วก็อันเนี้ย built-in ก็อยู่ในในงบนี้แล้วสวยเห็นไหมมีทีวีมีอินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อยมันก็น่าอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่พอยังไม่พอเออฝ้าอ่าฝ้าหลุม
นี่ อ่าแกเป็นงานเพิ่มเติมขอเป็นหลุมแบบนี้เล่นลายให้หน่อย
อ่า ใช่
ครับผม
แล้วก็โคมไฟพี่เตี้ยก็จัดมาเองเนาะ
จัดมาเองสวยงามมาก
เนาะยังไม่พอมีห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัว
นี่ห้องแต่งตัว
walk in closet นะ
นี่ เป็นกระจกนะเป็นบานเลื่อนสไลด์
นี่ นี่ครับ กว้างขนาดสามคูณสามเมตร
สามคูณสามเมตร
อ่า
เป็นไม้เนาะแกเน้นไม้อันนี้ตู้แกก็ไม่ใช่ตู้ธรรมดานะข้างในมี
ใช่ครับ ครับ
อ่าชั้นมี
ใช่ครับ
ที่วางของแบบสะดวกแล้วก็เปิดได้หมดครับพวกนี้นี่เปิดได้โป๊ะกล้าเปิดไปไหนแต่ยังไม่มีของหรอก
ใช่ครับ แกแกใช้งานแล้ว
เออแกใช้งานแล้วแกใช้งานแล้วนี่มีเสื้อผ้ามีไฟ
<laughs> แกใช้งานแล้ว ครับ
มีไฟเปิดมั้งไง
เปิดมามีไฟอ่ะลองลองนิดนึงนี่
อ่าเห็นไหม ให้ดูนี่ สวยๆอย่างนี้เลยมีไฟมีอะไรแล้วเปิดได้หมดนะเปิดได้ทุกชุดอันนี้ก็อยู่ในงบตัวสามสามแสนแปดเนาะ
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับใช่
นี่เป็นห้องแต่งตัวขนาดพอดีผมบอกเลยว่าขนาดพอดีเท่าไหร่เว้นเอาเว้นเอาอีกครั้งดิ
ใช่ครับ ใช่ สามคูณสามเมตร
สามคูณสามเมตร
ถูกต้องครับ
อ่า built-in เสร็จมีพื้นที่อย่างนี้
ครับผมว่าใหญ่ด้วยเนี่ยห้องนี้ใหญ่
ใช่ ถ้าสองเมตรห้าสิบก็เล็กอยู่แต่ว่าก็ยังได้แต่ถ้าเป็นสามคูณสามพอดี
ครับ ใช่ครับ พอดี
รวม built-in เนาะไป
ใช่ครับใช่
เดินออกมา มีห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
นี่ห้องน้ำก็อยู่นี่
อ่า
เย็นบรรยากาศหนานอนมากเลยตอนนี้
ใช่ครับ
นี่คือห้องน้ำ
ครับ
เนาะ ห้องน้ำขนาดเท่าไหร่เว้นประตูเลือกได้เหมือนเดิมนะ
ครับ
ห้องน้ำขนาดใหญ่เนี่ยใหญ่
ห้องน้ำใหญ่มากสองคูณสามจุดห้าเมตร
อ่าห้องน้ำขนาดสองคูณสามจุดห้าเมตร
ถูกต้องครับ
กระเบื้องแกเป็นสี่สิบคูณสี่สิบ
ใช่ครับ
ลายสวยๆนะ
แก
ลายจริงมันจะมีเกล็ด
ใช่ครับแก
สีสีทอง
แกอยู่ฮาวายเหมือนคล้ายๆลายคลื่นน้ำทะเล
เออเหมือนน้ำทะเลเลยมันจะมีเกล็ดนะ
เหมือนน้ำทะเลใช่ครับ
มันจะมีเกล็ดเงินเงินเหมือนเพชรนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนาะ กระเบื้องผนังเราก็เลือกได้เหมือนเดิมเนาะ
นี่ใช่ครับ
ช่องวางสบู่เราก็มีให้สองช่องเหมือนเดิมแต่อันนี้มีสาม
เรามีให้ เพิ่มนี่
อ่า
แล้วก็กระเบื้องผนังแกสวยมาก
สวยสวยเป็นสีเขียวแกชอบสีเขียว
ใช่ครับใช่ ใช่
สุขภัณฑ์ก็เป็นตัวมาตรฐานของเรา หรือว่าอาจจะเพิ่มเงินไม่แน่ใจนะแต่ของเราเป็นมาตรฐานก็
ครับ
American Standard Cotto อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เนาะตัวเริ่มต้นของเราเนาะ
ถูกต้องครับ
ส่วนผนังตัวฉากกั้นแกเอาเป็นกระจก
ครับกระจก temper เพิ่มนิดหน่อย
เนาะ ใช่ อันนี้ก็อาจจะมีส่วนต่างนิดนึงแต่เราก็มีให้อุปกรณ์เรามีให้ทุกอย่างนะลูกค้าสามารถอัปเกรดเองเอออยากได้ตัวที่ดีขึ้นก็เพิ่มเงินเป็นส่วนต่างเนาะ
ครับ ใช่ครับมีครบ ใช่ ใช่ครับ
เหมือนอย่างเช่นตัวอ่างล้างหน้าแกเหมือนกัน
สวยงามกว้าง
อืมกระจกแกก็ อาจจะมีแต่ว่าเราก็มีงบให้
ใช่ครับเรามีงบให้
เนาะ อืมไป ห้องต่อไป นี่ไอ้ที่กั้นอยู่นี่คือห้องครัวแกได้นี่ครัวครัวไม่ได้ใช้นี่ขนาดครัวแกแกไม่ได้ใช้นี่แกมีสองครัวนะอันนี้เป็นบานบานเลื่อน
ครับ บานเลื่อน
สามารถเลื่อนได้เปิดได้อย่างที่กันกินกันกิน
ใช่ครับ เลื่อนได้ สี่ทิศทาง
นี่เข้ามา
ครับ
ครัวฝรั่งได้นี่
ใช่
<laughs> ครัวได้อยู่ข้างนอกมีสองครัว
ครับ
อันนี้ขนาดเท่าไหร่เว้น
ห้องนี้ขนาดสามคูณเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
กว้าง
เจ็ดเมตรนะ
ใช่ครับ
ยาวๆอย่างนี้เลย
ใช่
ยาวๆอย่างนี้เลยเคาน์เตอร์ เอาพื้นก่อนอะพื้นก็เป็นลายเดียวกันกับ
กับห้องโถง
ตัวห้องรับแขกเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เคาน์เตอร์เราแถมให้สามเมตรเนาะ
สามเมตรแต่อันนี้พิเศษ สี่จุดห้า เมตร
สี่จุดห้า เมตรก็เป็นงานเพิ่มนิดหน่อย
เพิ่มเติมนิดหน่อย
เนาะส่วนตัวกันเปื้อนเราปูให้หกสิบเซน
ใช่ครับ หกสิบเซนแต่แกว่าแกเอาชนชนบานบานนี้เลยครับเนี่ย
เนาะ ชนตู้
ชนตู้เลย
ชนตู้เก็บของเนาะก็สามารถแจ้งได้
ครับ
เนาะสามารถแจ้งได้ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ
พี่เตี้ยเอง
งานเพิ่มเนาะเป็นงานเพิ่มเติมนี่เป็นงานเพิ่มเติมตัวนี้เป็นงานเพิ่มเติม
ครับ ใช่ครับ
เนาะพวกเตาเราจะมีให้บานซิงค์ไอ้บานบานซิงค์สามชุด
บานคู่ ใช่ครับ
แล้วก็ซิงค์เราแถมให้สองชุดเนาะเคาน์เตอร์เราให้ยาวอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สามเมตรอันแต่นี้สี่นะ
ใช่แก้ว
ของเราสามเมตรก็ยาวเหมือนกัน
ยาว
อันนี้แกบิวเองนะแกบิวเอง
ใช่ครับ น่ารัก
ตู้ตู้เก็บน้ำแกตู้ตัวนี้ก็เพิ่มเติมแกเพิ่มเองนะตู้เก็บของแกนะ
ใช่ครับใช่ ใช่
อ่ายังไม่พอ
ครับ
ยังมีอีกก็คือห้องน้ำ
ใช่ครับ
เนาะห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำรวม
ใช่ครับ
อ่า เหมือนกันนะเหมือนกัน
ใช่
ขนาดเท่าไหร่เว้น
ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้าคูณสามจุดห้า เมตรครับผม
หนึ่งจุดเจ็ดห้าคูณสามจุดห้า
ครับ
เมตร
ถูกต้อง
มันใหญ่นะผมบอกเลยใหญ่อีหลีพื้นเราก็เป็นเหมือนเดิมเป็นตัวเดิม
ใหญ่ นี่ เหมือนกัน ใช่
อันนี้ลดสเต็ปให้
ใช่ครับ
แล้วก็มีกระจก เนาะแกเน้นสีเขียวกระเบื้องแกมีลายด้วยนะดูดีๆมีลายนะ
ใช่ครับ มีลายสวยสวยมาก
อืมใครชอบสีเขียวแบบแก
ใช่ครับ
สามารถเอาไปเฮ็ดแบบเราได้
ใช่ใช่
นี่ อุปกรณ์สุขภัณฑ์เราก็มีให้เหมือนเดิมแต่กระจกจะเป็นวงกลมนะตรงนี้เป็นวงกลม
ถูกต้องครับ ครับอันนี้เป็นวงกลม
เรามีปลั๊กให้ปลั๊กกันน้ำให้
แล้วมีปลั๊กไว้ไดไว้เป่าผมไดผมหน่อยอ่า
อ่า ไอ้นี่ก็มีไอ้ราวกันตกเราก็มีให้
ใช่ครับ ครับ
มันอยู่ในงบของเราอยู่แล้ว
ใช่
เนาะอุปกรณ์เรามีให้ครบแทบทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
เนาะช่องไอ้ระบายอากาศเราก็มีให้
ระบายอากาศมีให้
เนาะไปไปอีกห้องหนึ่งกันข้างๆเป็นห้องอะไร
ครับ ห้องซักรีดหรือซักล้าง
ห้องซักรีด เป็นห้องซักผ้าเนาะ
ครับ
ห้องซักผ้าห้องเก็บเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นี
ใช่อ่า
่ นี่เป็นไง
นี่
นี่
ขนาดจะเท่ากันกับห้องน้ำก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร
อืม
อ่า
ก็ใครใครที่อยากได้ก็เอาห้องขนาดนี้ก็ได้มันสามารถตั้ง
ใช่ครับ เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าได้จะใครจะมี
ไซส์กำลังดี
ใครจะมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าก็ได้ก็แจ้งไว้เราจะได้เตรียมงานน้ำทิ้งให้เนาะเตรียมปลั๊กเตรียมน้ำทิ้งให้แก
ครับ ใช่ครับได้ จะได้วางระบบท่ออะไรให้ถูกต้อง
อันนี้ตู้ตู้อะไรวะ
ตู้ไว้เก็บแชมพูเก็บ
โอ้
ผงซักผ้าผงซักผ้าอะไรนะครับ
เออ เออโอ้พี่ตู้เก็บหนาหักนะตู้หนาหักนะ
อ่า ครับ
ไป มีอีกยังไม่หมด
ไฮไลท์
สามล้านบาท บ้านหลังละสามล้าน นี่แบบกว้างครบทุกอย่างน่าอยู่มากเลยอันนี้เป็นครัวไทยทางลงครัวไทยไป ชมนี่ครัวไทย อ่า ครัวไทยขนาดเท่าไหร่เว้นอันนี้นี่
สามคูณเจ็ด
สามคูณเจ็ดเมตร
ใช่ครับ
ใหญ่ใหญ่อีก
มาก
ใหญ่อีก
ครับ
อันนี้เป็น เหมือนครัวต่อเติมออกมา
ตัวเติมออกมาครับใช่ใช่
เนาะ ด้านข้างเป็นระแนงเปิดโล่ง
เป็นระแนง ใช่ครับ
แต่การแมลงนะ
มีมีมีการแมลงให้
นี่ มีการแมลงนะ
ครับผม
แมลงเข้าไม่ได้ด้วยนี่
ใช่ครับ
เป็นสมัยใหม่ใครที่อยากมีบ้านเปิดโล่งระบายก็ เป็นอย่างนี้ได้แบบพิเตียได้เนาะ
ครับ
งานพื้นก็เหมือนเดิมครับเป็นกระเบื้องลายไม้เหมือนเดิมแค่เน้นไม้
ใช่ครับ สวย
ยังมีเคาน์เตอร์อีกยาวๆน่าจะสี่เมตร
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็มีบานซิงค์เราก็แถมให้เหมือนเดิมอันนี้
ใช่ครับ
คุยกันต่างหากว่าจะเอากี่เมตร
ใช่ครับ ถูกต้อง
แจ้งได้เนาะอยู่ในงบประมาณ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอัปเกรด
อัปเกรดขึ้นมา
เป็นบานซิงค์อัปเกรดก็ราคาเป็นหมื่นนะของพี่เตี้ยนะราคาพวกก๊อกนงก๊อกน้ำแกแพงหมดนะ
ใช่ครับ พรีเมียม
อันนี้น่าจะเจ็ดแปดพัน
ใช่ครับ
บางตัวแกเป็นหมื่นเนาะ
ครับ มีเก้าพัน
เออเก้าพันหมื่นก็มีช่างก็มือสั่นๆหน่อยเนาะ
แปดพันก็มี ใช่ <laughs>
งานผนังห้องครัวเราก็ skim ให้
สกิมครับอ่า
อ่าเขา skim ให้
เนี่ย
งานฝ้า
อ่า
ติดพัดลมด้วย
ใช่ครับ
ฝ้าเป็นฝ้าอะไรเพ่น
ดับเบิลยู พี ซี ลายไม้
มันเป็น ดับเบิลยูพี
อ่า
ซี ลายไม้
ใช่ครับ
มันดียังไงมันคือมันไม่มีรอยต่อ
ใช่ครับ
อ่ามันจะเนียนจังสิรอยต่อพวกสกรูมันจะไม่เห็น
เนียนตา ใช่ครับ ใช่
เนาะอันนี้เป็น
ครับ
มีพัดลมด้วย
ใช่
พัดลมใบไม้นี่งามงาม
ครับ ใช่
เป็นเพิ่มเติมงานเพิ่ม
เพิ่มเติมสั่ง
มันเปิดยังไงเว้น
สั่งการด้วยเสียงเดี๋ยวผมสั่งให้เปิดดูนะ พัดลมเปิดอ่าพัดลมเปิด
เฮ้ย นี่ ใช่เสียงเดี๋ยวเขาจีดามึง
นี่ <laughs> เสียง
สั่งเสียงมันมีรีโมทมันเป็นรีโมท
ใช้รีโมทเปิดครับอ่า
พัดลมใบไม้เย็นแล้วเย็นจริงด้วยนะเย็นจริงด้วยใครสนใจก็สามารถซื้อไปแบบแกได้นะใครที่ชอบงานไม้เนาะ
เย็นเย็น ครับ ใช่ครับ
ฝั่งนี้เป็นประตูหลังบ้านเปิดไปโรงจอดรถ
ใช่ครับใช่
เราจอดรถเสร็จปุ๊บเราเข้าหลังบ้านได้เลยหลังบ้านบอกไหนมามาชมกัน
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นประตูสำหรับติดตั้งภายนอกนะ
ถูกต้องครับ
ลูกบิดเป็นก้านโยกสีดำเลือกได้
ใช่
นี่เปิดออกมา เจอแท้งน้ำ เจอแท้งน้ำเจอโรงจอดรถนี่โรงจอดรถอยู่นี้ เดินมานี่ได้ นี่ เห็นไหม
อ่า
รอบบ้านเป็นอย่างนี้เลยเทให้หนึ่งเมตรเนาะฟุตบาทเราเทให้หนึ่งเมตรระเบียงละระแนงนี่ระแนงก็อย่างสี่เลย
ครับ หนึ่งเมตร สวยงาม
สวยงาม เนาะ
งานรั้วเราก็รับทำนะครับอันนี้จะเป็นรั้วที่เป็นเหล็กดัดใช้เหล็กดัดมาอ่ารั้วความยาวนี้ทั้งหมดประมาณสี่สิบแปดเมตรนะครับผมความสูงจะอยู่ที่เมตรห้าสิบในส่วนนี้จะเป็นรั้วสำเร็จซึ่งเราจะมีเสาเข็ม ที่เป็นตัวเสาตัวนี้แล้วก็มีกำแพงกันดินและทำบ่าและทำคานรองรับเสาครับ ความยาวของ รั้วสำเร็จนี้จะอยู่ที่สี่สิบหกเมตรครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เตี้ย
ครับ
สวัสดีครับอ่า
ครับ สวัสดีครับ
มือนี้มาส่งมาพี่เตี้ย
สวัสดีครับ <laughs> Thank you อืม
อ่า เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพูดคุยกับพี่เตี้ย
อืม
อ่า พูดคุยกับพี่เตี้ยหน่อยว่า เป็นจั่งใดบ้าน อันนี้เขาเฮ็ดรั้วน้ำแต่ว่ารั้วยังบ่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่เตี้ยก็เข้าไปนอนแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าไปแล้ว
พี่เตี้ยมาจากประเทศใดครับ
มาจากฮาวายค่ะ
นี่ฮาวาย
อเมริกา
พ่อใหญ่มีสเตียยังครับ
อ่า
America, Hawaii.
ว่า
What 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 is your name?
Now this is my home. Keith, bye bye, and my wife, Anchan.
อ๋อ
Yes.
เอามามาจากฮาวายเออ
โชคโชคดี
เออ
โชคดี
เออ
<laughs> โชคดี
เออ
เอา
อืม
บัดเนี่ยพี่เตี้ยกับกับพ่อใหญ่มา มานี่เฮ็ดจั่งใดคือคือสิสร้างบ้านกับกาลินครับ
อ่า
อืม
plan ไว้เพิ่นเกษียณเนาะค่ะ ก็เลยพากัน ไอ้ อยาก ย้ายกลับมาเมืองไทย
ครับ
เพราะว่า อยู่พู้นมันก็เริ่มแบบมีการเปลี่ยนแปลงหลายบัดนี้
ครับ
อืม
เลาก็สิเกษียณ เลาก็อยากมาอยู่เมืองไทยนำ
ครับ
อืม
ก็เลยเกษียณปีที่แล้ว ก็เลยพากันหาข้อมูล
อืม
หลายหม้องอะค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ ก็เลยเลือกเอาใกล้ใกล้คืออุดรเรา
อืม
จะได้แบบเว้าภาษาเดียวกัน บัดนี้เลาก็ไปหาเบิ่งคลิป เลาก็เห็น เห็นคลิปคุณเดี่ยว เอ่อส่งบ้านนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เว้าไปเลาก็เลยบอกเอาคนนี้ เลาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยพากันเลือกการินบ้านสวย
อืม
ค่ะ
ครับ
มั่นใจบ่พี่เตี้ยมั่นใจว่าบ้านสิแล้วหรือว่าสิหนีสิหายบ่
<chuckles> ใจแรกแรกก็ใหม่เนาะแล้วก็ได้ยินหลายคนบอกว่า
ครับ ทางบ้านเราเป็นจั่งใด
ให้เลือกดีดี
อ่า
อืม
แบบบาง บางช่างเพิ่นก็ เฮ็ดแล้วก็หนีประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าก็ได้โทรไปหาคุณเดี่ยวเนาะค่ะก็ได้คุยได้ปรึกษากันเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็วางแผนไปจักสองปีเนาะค่ะตอนนั้น
ครับ
เราก็เลย พ่อใหญ่เลาก็แบบว่ามั่นใจค่ะ อยากได้ อยากได้การินบ้านสวยสร้างให้
อืม
ก็เลยกลับมาก็เลยตกลงกันเซ็นสัญญานี่ล่ะค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ ก็เลยเลือกการินบ้านสวย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เป็นจั่งใดบ้านแล้วแล้วสอบถามพ่อใหญ่ดูพี่โจ
อะสอบถาม
So they want to know the feedback after this house finished. Uh,
เหมือนที่ตั้งใจไว้บ่
what you think?
This company, Karin Bansui, my friends back in America, Canada, all over the world, it's a superb company. Uh, the quality service, the customer service. Uh, you look at this house.
อืม
They built my house, me and Anchan. It is gorgeous. And actually, thanks to Dale and his coworkers, um, the house is nicer than what I, I expected.
อ๋อโอเค
It's above,
อืม
it's very quality.
อ่าก็ว่า
And thank, thank you, Dale. Thank you, your company. And
อืม
these guys are number one.
อืม recommend
Karen Bansui, number one
อืม
อ่า
in the world.
อืม
In the world โอ้
โอ
Yeah, in the world.
้
In the world เด้อ
งั้น
In the world เด้อเอาพี่โจเพิ่นว่าไงครับ
เขาว่าก็พอมาที่อ่าการินบ้านสวยเนี่ยเขาว่าเขากับแฟนเนี่ยพอได้เลือกแล้วพอได้มาลองดูว่าอ่ะว่าจะเป็นเดี่ยวหรือว่าทีมงานเนี่ยบริการดีมาก
ครับ
ทั้งด้านลูกค้าทั้งด้านอ่าการวางแผนการจัดการต่างๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะการดูแลตั้งแต่ต้นกระบวนการจนบ้านเสร็จแล้วพอบ้านที่เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันสวยกว่าที่เขาคาดคิดหวังไปอีก
ครับ
เออมันแบบว่ามัน supreme superb คือมันเหนือกว่ากว่าที่เขาคาดหวังเอาไว้
ครับ
มันก็เลยแบบว่าประทับใจมากเนี่ย so you really love this house
ครับ
What's that?
when you finish you you love this this house this job
Uh, this house is beautiful. It's beyond limits, and uh, you'll see when you see look at the video.
อ่ามัน สวย อืม
But uh,
อืม
thanks again to Karen,
อืม
uh, our friend Deal,
อืม อืม
my friend here.
อืม
Um, Thailand, now Karen has made it possible.
อืม
Now uh, Karen has made Thailand Bantilak,
อืม
Bantilak,
เขาว่า
Home sweet home.
เขาว่าก็มันเหนือมันสวยมากกว่าที่เขาคาดหวังเอาไว้อ่าแล้วพอมันเสร็จแล้วเขาเขาก็ชอบแล้วก็บริษัทการินเนี่ยก็คือแบบทำให้กลายเป็นบ้านที่แบบบ้านที่เขารักแน่นอน
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันมันสำเร็จแล้วก็เป็นไปได้อืม
ครับ อันนี้ขนาดแบบ
อืม
ย่านเด้นี่
อย่านะ
พี่เตี้ยจ่ายเงินหลักล้าน ตุ้มตุ้มคือจบเลย
อืม
เป็นล้านเลยพี่เตี้ย ก็คือพี่เตี้ยน่าจะมั่นใจมาก
ค่ะ
ทั้งทั้งทั้งพ่อใหญ่มาจะมั่นใจการินมาก
เออ
ค่ะ
ทางการินบ้านสวยก็ขอขอบคุณเนาะ ขอขอบคุณพี่เตี้ยพ่อใหญ่
เออ
ทางผมก็เฮ็ดให้เต็มที่สุดฝีมือ
เออ
อยากให้อยากให้บ้านเนี่ยได้ออกมาดี เพราะว่าเพิ่นเป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ไทย
เออ
อยากให้ได้ประสบการณ์ดีๆกลับไป บ่อยากให้มีข้อบกพร่องอิหยัง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เรามาไกลอยากให้เรามีความสุข
ค่ะ
อ๋อ
อยากให้เรามีความสุขกับพี่เตี้ยแล้วก็อยากให้เราว่าเออประเทศไทยนี่ดีเนาะบ่มีเรื่องแบบนี้แบบ
เออ เออเออ
ผู้รับเหมาทิ้งงานมาปวดหัวกับช่าง
เออ
แม่น
บ่บ่อยากให้กังวลเลย
เออ
ค่ะ
ก็เฮ็ดได้เต็มที่
เออ
<laughs> ส่ำนี้
ค่ะ
ก็จังไดก็ขอขอบคุณพี่เตี้ยครับพ่อใหญ่หลายๆที่ไว้
อ่า
ค่ะ
วางใจการินเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอให้มีความสุขมีหยังก็โทรหากันครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะโทรหาการินนี่ล่ะค่ะ <laughs> ถ้ามีหยัง
<laughs> ครับ ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
ค่ะ
อ่า
เงินทองมีความสุขหลายๆ happy หลายๆเด้อไปไสก็ได้
ครับ
บ่บ่เป็น <laughs> พี่เตี้ยบอกแล้วนะ
<laughs> So the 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 best
Very happy.
ครับ
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณทุกคน
ครับพี่เตี้ย
ขอบคุณคร
คือกัน
ขอับคุณ
บ
ค่ะ
ครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
ที่มาแก้ไขให้นำ <laughs>
ครับ ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจสร้างบ้านกับการินบ้านสวยก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าเข้าไปดูในเพจใน YouTube ใน TikTok มีหมดเนาะเข้าไปดูรีวิวก็ได้หรือว่าสิเข้าไปเมืองบ้านตัวจริงก็ได้เนาะเข้าไปเมืองให้เห็นกันเรื่องอ่ะเรื่องนี้เรื่องทิ้งงานบ่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีแน่นอนครับผมรับผิดชอบให้ทุกหลังตอนนี้เขาก็รับสร้างทั่วภาคอีสานเนาะรีบติดต่อกันเข้ามาอ่ะไหนก็ขอบคุณพี่เตี้ยอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
เอา
ค่ะ ขอบัคุณ
บ Thank you so
ครับครับ
การินทุกคนด้วย
much Thank you so much
ลาไปก่อนครับ
ค่ะ
Thank you.
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ